สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็สิไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องใส่เบ็ดฟอร์มนี่พี่น้อง เบ็ดฟอร์มหรือว่าเบ็ดโฟมนั่นแหละ ไปกับบ๊อบบี้เนาะพี่น้องมื้อนี้บ่บ่ได้ไปตลาดเนาะพี่น้องบ่กล้าไปตลาด ย้านโควิด สิบเก้า เนาะพี่น้อง ก็เลยมาหากินเองเนาะพี่น้อง เหยื่อที่เราสิเสียบก็เป็นเหยื่อกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งเราไปสอนมื้อเว้นนี่เห็นบ่ เป็นตัวสีขาวๆ ไปกับบ๊อบบี้มื้อนี้ชวนบ๊อบบี้มาที่แรกว่าสิมาคนเดียวพี่น้อง บ๊อบบี้ให้อยากมานำ บ๊อบบี้ให้อยากมานำก็เลยให้เพิ่นมานำพี่น้องเอ้ย <laughs> บ๊อบบี้มาถือ มาย่างเลาะซื่อๆดอก เพิ่นให้อยากมานำดอก แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันก็ลามื้อนี้ก็ติด โกโปร ไว้อยู่หัวเนาะพี่น้อง โอ้โหว่ามุมสิเป็นจั่งใด บ๊อบบี้แนมมาเบิ่งหะ อ่าคือตดนี่
อืม อ่าข้าวเป็นขาว
<laughs> เห็นบ่เงาข่อยพี่น้อง เห็นบ่แขนข่อย <laughs> พาพี่น้องมาหาอยู่หากินเนาะ บ่มีตลาดก็บ่อดตายเนาะพี่น้องคะแนนมันรู้ขยันเนาะที่บ้านเรา มีน้ำมีปลาให้หาอยู่ ฮอดป่าเลยพี่น้องเอ้ย ฮอดหนองแล้ว เฮาก็มื้อนี้เฮาก็มาใส่อยู่หนองบางกอกเนาะพี่น้อง เป็นนาเขาเองนี่แหละ หนองวังกอกแล้วก็สิใส่ไปเบื้องหนองวังค่าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ อึบ นี่พี่น้องเบ็ดเฮาก็ได้เปลี่ยนสายใหม่เลยเนาะ ที่ตอนเฮามาใส่กับปีใหม่มื้อนะฮะมันสายน้อยมันเฮ็ดให้ขาดขาด
ต้องนี้ได้บ่
แม่นลงนี่โดดแล้ว
บ่เคยใช้จักเทื่อหรอกใช่
หึ
เคยใช้จักเทื่อใช้แต่เบ็ด
จะบ่เคยใส่จักเทื่อ
ใช้แต่เบ็ดคันเสียบไปดิน
จะเบิ่งค่อยใส่ก็ได้นี่สิบ่ เสียบจั่งซี้จับกุ้งมาเสียบจั่งซี้เสียบตัวหน้าเอิกมันนี่หัวมันนี่ เห็นบ่
เออ
เสียบฮอดหางมันให้มันปกหมากเวทนี่ เด้ แล้วว่าซั่นน่ะ
เห็นนกมัน
เออเลือกเลือกทิมเอาทิมซะ โอ้โอ้ ถิ่มไปจังซี่ล่ะ นี่ก็เป็นน้องวังกอกเนาะพี่น้อง มันสิถิ่มไปจังซี่เลย ใส่เว้นโพดว่าจักพี่น้องเอ้ย ใส่เว้นโพดคักๆ เพราะว่าเฮาสิมายามมื้ออื่นเช้าพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อย่าให้กุ้งเสียเอา ยายยายไปเอากูให้มึงสามอัน เสียบ เสียบให้มันอยู่ได้ สุกกุ้งไปเอา อืม กุ้ง
สองอัน
นะมึงเอาไปถิ่มอยู่แจน่ะเด้อ ใส่เฮาสิใส่ ถิ่มไปจังซี่เลยพี่น้องเพราะว่ามันสิไหลไปคือเก่า กล้องก็จะเห็นบ่เห็นเนาะพี่น้องขอโทษนำเด้อคันบ่เห็นมุมอิหยังก็ <laughs> ว่ามันอยู่เทิงหัวพี่เบิ่งบ่ได้ เอ้า ถิ่มไปสิล่ะ บ้านพี่น้องเอิ้นว่าเบ็ดหยังนี่พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ ทางบ้านเอิ้นว่าเบ็ดปลอมหรือว่าเบ็ดอิหยัง เบ็ดโฟม ถิ่มไปมันก็ให้มันกินไปเลยเนาะพี่น้อง ยามนี้มันใส่ง่าย แต่อีกยามหนึ่งเขาใส่เบ็ดขั้นเนาะพี่น้อง โอ้เป็นตาหลายใส่ปลานี่ บอบบี้ใส่มาทางนี้ใส่อยู่หันอีกอันหนึงกับย่างมาพี่ ได้ยินบ่บ่จักแล้วบ่จักบ่เห็นโตมัน มันว่าไปใส่แจน่ะนำ มันสิใส่ไปทางผลได้เนาะพี่น้อง อืม เนี่ยก็เป็นเนื้อกุ้งนี่แหละพี่น้อง บ่มีใส่เดือนดอกยามนี่พี่น้องเอ้ยใส่เดือนมันบ่ทันมี หลายคนถามว่าใส่เหยื่อหยังใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อกุ้งเด้อพี่น้อง
อ๋ออ๋อ
ไป อืม เบ็ดเฮาก็มีหกสิบแปดหลังเนาะพี่น้อง เอาไปอีกเบ็ดเฮาสิใส่ไปฮอดหนองวังค่านี่หนองที่เฮาใส่อยู่นี่เป็นหนองวังกอกเนาะพี่น้อง หนองวังกอกเด้อ เดี๋ยวเฮาสิใส่หนองวังค่าอยู่เบื้องพูนพี่น้อง หมอกี่ก็มานำได้เหมือนข่อยใส่ฝากนี่เนาะพี่น้องบ่บิใส่ฝากนะ คนน่ะฟัง <laughs> อ่ะสิมไปจะสิแหละพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าสิได้กินอยู่บ่ มาลุ้นกันเนาะพี่น้องบ่มีรุดบัดนี้ซ้ายเบ็ดดีล่ะ ชุดก่อนน่ะซ้ายเบ็ดมักขาดพี่น้อง ข่อยได้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนซ้ายเบ็ดใหม่ซะ มื้อนี้มาสอนอ่าสอนปลาอยู่นี่นะพี่น้องเบิ่งในคลิปปีใหม่ก็ได้ ข่อยมาสอนปลาแต่มันได้กุ้งหลายข่อยเลย เอากุ้งมาเฮ็ดเหยื่อเลยพี่น้องเอ้ย น่ะมันหลายลองมาใส่เบิ่งเอ้ยมาข่อยคือสิถือ นี่ ไปอ้ายก่อน สิไปใส่ฮะ สิไปใส่ <laughs> ไปไปแล้วเขาแล้วเขาเออ <laughs> ใส่เบ็ดขามฟ้า
อีกแล้ว สีแดงแล้วบ่
โอ้ยยังหมกหลายมันเบ็ดหกสิบแปดหลังเอาไปกุ้งเรือหลายปะไปเดี๋ยวให้มันหลุดเด้อตัวน้อยหันบ่ต้องเสียมันทิ่มเลยก็ได้มันสิหลุดเดี๋ยวก็โตอุบอวบปลาปลาคอมันจึงกินนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็กกให้ได้ดิพี่น้องเห็นปะกกให้ใหญ่อึบจนสุดน้องวังกอกกันเนาะพี่น้องนี่น้องวังกอกหอดเตนี่เบื้องนั้นเป็นฟังเบื้องนั้นเป็นวังโดนเนาะพี่น้องถ้าจะขามไปวังโดนใส่ไปวังโดนโอ้ทางขามไป
ย่างไปทางนี้บ่เด้อขายนี่เด้อ
ฮะ
ถามมันได้บ่
คำนี้แต่ว่าวังโดนตัวเกะเกะเออมาใส่เบ็ดถอยเฮาเต้วังโดนแห่งเป็นตะถือเนาะฮะบ่บังค่าบ่ได้พี่น้องเป็นตะถือกว่าหมู่เพราะว่ามันปลาหลายได้อยู่บังค่าฮะคนบ่ลงเด้คนบ่ลงมันเป็นว่างที่มีน้ำมีหนองว่างก็คือหนองหั่นแหละพี่น้องหนองว่างค่าว่างโดนหยอดไปซะอันนึง
ไปจะเสียบ
เห็นเด้เดี๋ยวมาเบิ่งจะเสียบคือข่อยอยู่บ่
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยว
จังซั่นแหละเอาเอาไปเอาเดือกเอาตัวใหญ่ๆมันมีตัวใหญ่บักหลายมันมันสิเหลือเบ็ดตัวน้อยบ่ต้องเสียบมัน
เดี๋ยวเหาะอยู่บ่ได้บังคับ
ได้อีกบ่ ยัดใส่ถุงหั่นน่ะอ๋อถุงยังเหลือบักละอ้ายังเหลือน้อยเดียว <laughs> ตัวนี้หาใส่ห่างๆหาใส่ห่างๆสั่นนี่นี่มันบ่ค่อยถือปานใดผู้ใส่ไปเลยเด้อใส่เบิดในนี่ประมาณสี่ห้าหลังไปไปใส่บังค่าเอาเพราะว่าบังค่ามันถือกว่าเอาใส่ในวังกอกหลายโพดเด้อเนาะก็อย่างวังกอกมันถือกอยู่ฟังน่ะมันมานอยู่พี่น้องเอ้ยนี่เป็นต้นกระโดนน้ำพี่น้องเห็นบ่ใบมันงามงามเห็นอยู่บ่ได้เนาะกล่องนี้จะเป็นจะได้ซ้ำนี่พี่น้องกินกับอันนั้นอุ้ยคักปานหยังพี่เบิ่งนี่เบิ่งง่ามันนี่แล้วกระโดนน้ำกูคักหลายมีแต่ป่ากระโดนนี่มีกกกระโดนเว้ยกกกกระโดน เอาทีมใช่นี่เบิ้ง คือสิมาน <laughs> เด้พี่น้องวังค่าเห็นได้เห็นวะ แนมไปก็เห็นนี่ หลังมองนี่แหละก็เริ่มเป็นวังค่า เด้พี่น้องน้องวังค่าเห็นบ่ นี่แหละตัวหนาเฮานี่แหละหลังสังกะสีไปนี่แหละพี่น้องเป็นน้องวังค่า เขตนี่ก็เป็นน้องวังโดนนี่ สื่อ ตามพ่อแม่เอิ้นมาเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นหัวหน้าของพ่อเฒ่าบุญมานี่พี่น้อง เฮาย้ายห่างๆไปเนาะพี่น้องเฮาสิมาเน้นหนักอยู่น้องวังค่าพี่เพราะว่ามัน ป่าหลาย <laughs> แต่ว่าก็น้ำหลายหลายพี่น้อง อ๋อ ย้ายไป
เหาะได้ไหม
นี่นี่แหละน้องวังค่า
ยันตกน้อง
นี่หัวหน้าเป็นหน้าดุงดมนี่หมองนี่พี่น้องเอ้ย
ยันตกน้องเขา
หน้าพอสดมหน้าดุงดม เฮ้ย อีจุ้งมุ้ยจับเดี๋ยวปะจัก <laughs> อีแอลออนจับขาเดี๋ยวปะจัก <laughs> เออ น้ำลายเนาะบ๊อบเนาะ เออ เออพี่น้องเอ้ย น้องวังค่าแนวนี่แหละปลามันจังหลาย <laughs> น้ำมันหลาย เพิ่นเอาเหอะมาใส่เนาะพี่น้องเพื่อให้ปลามันมาอยู่ โอ้ ปลาหอยบ๊อบ แม่นบ่
อู้อู้
นี่หอยหอยหอย
เหยียบน้ำ
หอยจูบพี่น้อง ย่อขึ้นมาฮะ
เอาบ่
ถ้ามันหลายก็ไปแต่เอาอยู่แล้วให้เห็นบ่หน่อยนะ
ไป
เด้ หันเด้หันเด้ฮะเออ บ่เอาดอกมันบ่ได้
มา
เอา <laughs> เดี๋ยวค่อยไปยกเอาทีหลัง เอาสิมาใส่แถวแคม ฝั่งเอาเนาะพี่น้อง มันน่าจะถือติ โอ้โหโห เอา ใส่แคมฝั่งเอา มันถือก็ให้มันแก่ไปแถวนี้แหละ นี่พี่น้องมองที่ข่อยยืนอยู่ก็เป็นหน้าลุงดม เห็นว่านี่มองนี่เห็นหน้าลุงดมพี่น้อง นี่ท่าหน้าแล้วแหละ มองนี่ฮะ นี่เขาก็สิใส่ใส่ใส่ไปพุ่นเด้อเนาะ พี่น้อง น่าจะบ่สุดน้องวังค่าดอกน่าจะได้แถวนี้แหละพี่น้อง น่าจะได้แต่แถวหน้าดุงดมนี่เพราะว่าเบ็ดมันสิเบิดล่ะ พี่น้องเห็นว่าห้อยปลาใหญ่มันโดดข่อยถ่ายบ่ทันเมื่อกี้นี่ บ๊อบบี้จะตกใจป้าโดดด้องเลยสองหลังสุดท้ายพี่น้องเฮาสิมาอันนี้เบิ่งเบ็ดไผมาเฮ็ดเหี้ยอยู่นี่เออเบ็ดไผมาใส่แล้วก็ถิ่มไปเลยนี่ฮะเบิ่งก่อนพี่น้องห้อยเขาเจ้าใส่ยังมีหมากอยู่บ่ว้าวว้าวยังมีหมากอยู่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเสียบตัวนี้ก่อนมาถือเบ็ดข่อยเด้อปลาคอเอ้ยนี่พี่น้องเบ็ดเก่าเพิ่นโอ้มักเบ็ดเบอร์หยังเลยนี่สิบเจ็ดเบอร์เดียวกับเฮาโอ้สายคือน้อยแท้สิอยู่อยู่ว่าคันถือกนี่ฮะใส่ถิ่มลงน้องเขาก่อนน้องเขาได้นี่พี่น้องโอ้ผู้ปลามันบวนอยู่ผู้โอ้ปลาหลายได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันสิถือกเจ้าบ่ข้างเบิ่งมื้ออื่นคันถือกนี่ก็สิยาวเพิ่นคู่มื้อได้พี่น้องเอ้ยถือกตัวใหญ่ๆแน่นี่ก็ดีสิได้มายาวเพิ่นคู่มื้ออยู่ดอกข้อยแฮ่งมักใส่เบ็ดคันมันถือกนี่ของมักข้อยเด้อละถ้ายังอยู่คันคู่อยู่เก๊ลอยไปลอยมาอยู่เออหมอนี่เฮ้ยเฮาสิเสียบเบ็ดได้เก็บเนาะพี่น้อง <laughs> เขาว่าเบ็ดเบ็ดได้เก็บมันมักสิมานดอกมาสิย้อนลงหม้องนี้เอ้าอื่นเช้ามันสิเป็นจั่งใดคันถือก็คือสิบ่อยู่ดอกมันคือสิขาด <laughs> ได้เก็บเบ็ดคันบ่ฮะเป็นตาหมานอยู่ดอกบ๊อบบี้เอ้ยหันเบ็ดป้อมขึ้นมาหลายแท้วะบ๊อบนี่นี่นี่ฮะเนาะเขาเจ้าตึกแหหม้องเบ็ดป้อมเฮาเบ็ดป้อมไผนี่มาใส่นี่คือถิ่มเลยเออโอ้
อันนี้เป็นพันพัน
เดี๋ยวอึบโอ้นี่เก็บเบ็ดป้อมเบ็ดป้อมเขาจะถิ่มไปเลย
อุ้ยเบ็ด
เบ็ดขั้นบ่ทรงสิอยู่คือสิหักถิ่มบ๊อบเอ้ย
นะฮะนะ
บ่อยู่ดอกเขาใส่ถิ่มเลยอึบสึกอยู่บ่นี่เบิ่งสิเสียบเบ็ดขั้นตัวนี้เป็นตาอยู่อยู่บ่โอ้อยู่อยู่บ๊อบ
ซ้ายมันอยู่เลย
หักซ้ายเห็นคือสิอันนี้อยู่อ่ะลองเบิ่งโอ้หมากน้อยแท้เว้นเบอร์สิบแปดผัวนี่จิกอปลาคออยู่บ่เนี่ยหมากน้อยมันบ่ค่อยกอได้พี่น้องมันกอแต่ปลาน้อยคันหมากน้อยฮะปลาใหญ่บ่ค่อยกอปานใดนี่ค่อยสิเสียบอยู่หม้องเบิ่งกันมื้ออื่นสิถือกอยู่บ่โอ้อยู่อยู่บ่เด้ เดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ยเบิดละเบิดเบ็ดใส่ละผู้เบิ่งดิผู้มาใส่ไล่ไปตัวจิบเทแดนใส่หล่อไปเลย
เต็ม
ไปบ๊อบบี้ใส่จำดินนะตี้เพิ่งบ๊อบบี้เสียบ
แถมตัวนี้
<laughs> มุขี้มันจะอยู่อยู่ว่าเสียบเนี่ยอันนี้โอ้ยขยันเสียหายน้ำเบ็ดบ๊อบบี้เสียบอยู่เมื่อทางไหนเมื่อทางผีพี่นะโอ้กกกกกระโดนพี่น้องกกกระโดนหน้าหัวหน้าอ่า
ขอบคุณมาก
หัวหน้าภาษาบุญมากเนาะอยู่นี่เนาะเขาจูดทิมนะพี่น้องมันตายเหงาวันไหนนี่พี่น้อง
มันใหม่เขาไปตามอะไรวะ
แม่นฝั่งนั้นก็เป็นหน้าดุงดมนี่พี่น้องเห็นบ่หันเถียงแล้วนี่เป็นกกกระโดนกลางน้ำเห็นบ่นี่ใหญ่ๆนี่เขาก็สิได้กลับเดี๋ยวพี่น้องกับบ๊อบบี้ร่างสิย่างกลับบรรยากาศดีๆพี่น้องมื้อนี้หนีโควิดมาอยู่หน้าเนาะพี่น้อง <laughs> ย่านอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเห็นคนมาแต่ไทยก็หลายหลายโควิดฮะแต่ว่าเขาเจ้าให้ไปกักตัวสิบตัวเองสิบสี่วันเนาะไผมาแต่กรุงเทพหรือว่ามาแต่ทำงานให้แหละพี่น้องไปกักตัวอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนก็
นี่จะไปเฮ็ดของน้ำ
โอ้ก็คือเก่าเลยพี่น้องเขาเจ้ามาอยู่กับครอบครัวแหละจังหากับประกาศได้นี่เขาบอกบ่ฟังพี่น้องเอ้ยเขาบ่สนใจซ้ำเขาบอกว่าฟังเขาเจ้าก็มาอยู่กับครอบครัวเดี๋ยวหากันจิประกาศมื้อนี้แหละแบบเอาจริงเอาจังคันบ่ไปก็คือว่ามีการเว้าจากันเห็นแล้วเนาะพี่น้องต้องไปแหล้วคันไปก็คือสิบ่ทันนี่แหละเฮามาอยู่กับครอบครัวเพิ่นเลยออกมาจากกรุงเทพฮะผู้ลางคนดอกว่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ้านอื่นหั่นเขาเจ้าก็กักโตเบิดล่ะบ้านข่อยหั่นเขาเจ้า <laughs> เขาเจ้ามาก็ระวังเอาหั่นแหละพี่น้องก็บ่ไปบ่บ่ได้ไปใกล้เขาดอกข่อยย้าน <laughs> ว่ามันบ่ให้ใกล้กันเนาะไวรัสเนาะดูหน้าบ๊อบบี้พี่น้องแต่ก็เว้าด้วยติ
ไป บอกอีหยังเลย
เว้าเว้า
ไปคอยสิมื้ออะไรนี่
<laughs> บ๊อบบี้เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยแต่ก็เว้าอธิบายเว้าแบบม่วนๆหั้นนะตอนบ่อยู่ในกล่องจะคือเว้าเก่งแท้ <laughs> บ๊อบบี้นี่ไปไสก็ไปเนาะพี่น้องบ่ยิงแหล้วบ๊อบบี้โอ้ยดอดหัวหน้าแซง
ต้องดูหูเลย
ว่าเครื่องเทิงแต่ว่ามันใหญ่กว่า
ขาสั่น
<laughs> ขาสั่น <laughs> บ๊อบบี้
โอ๊ย
แบบว่าเพิ่นสิรอดตัวรูปตัวเทิงมันใหญ่กว่าเพิ่นมาขาสั่นเพิ่นว่าสิรอดตัวรูป
ไป
<laughs> ไป
เมื่อพี่น้อง
นี่ก็เป็นหัวหน้าลุงโกไซเนาะพี่น้องนี่แหละหัวหน้าลุงโกไซ
ไปเที่ยงคู่ไปยังไง
ไปใส่ขึ้นฟูไปโอ้เขาเจ้าเอารถมาลุดเนาะแล้วก็ปลูกเขาพี่น้องเอ้ยกำลังสุกเบิ่งดิผมอ๋อโอ้น้ำอันนี้มาเกิดอยู่นี่
น้ำแกะวะ
นี่น้ำอันนี้พี่น้องมันเกิดแต่กี้มันเกิดอยู่หิมเซมันมาเกิดอยู่หนองบ่ได้ตายจักเทื่อน้ำท่วมก็บ่ตายเป็นเลยเป็นพุ่มอยู่น้ำหลายหลายนี่น้องหน้าลุงโกใส่แหละพี่น้องเด้อก็จะตัดเขาพี่น้องงามงามเขาเฮาก็สิ
ว่า ได้แต่แล้ว
ไก่ได้ตัดได้พี่น้องเป็นแต่ขี้ค้านขี้ค้าน <laughs> ขี้ค้านเกี่ยวเขาเดี๋ยวเขาเฮาก็สุกแบบนี้เฮาก็ตัดจังซี่ล่ะ
โดดไปไหนอยู่นี่โดดไป
นี่โรงเรียนพี่น้องเฮาเฮามาทางโรงเรียนเฮาสิถ่ายเบิ่งโรงเรียนเลย
ย่างไปใส่โรงเรียนเลยบอเด้อออก
ไปทางโรงเรียนนี่แหละ
ต้องไปนอนหาคุมงานนอนต้องคุมงานนี่ที่
อืม <laughs> หน้าที่เฮาย่างอยู่นี่ก็เป็นหน้าลุงโกไส้เลยพี่น้องทั่วหน้าเราอยู่ทางนั้นหม้องเฮาใส่เบ็ดนี่ก็เป็นโรงเรียนเห็นบ่ตัวหน้าเฮานี่โรงเรียนก็อยู่ข้างๆหน้าเรานี่แหละ
น้องไม่พักตรงนี้
บ่พาพี่น้องมาเบิ่งห้องน้ำเลยนี่ข้ามข้าม
ว่าปีนี้ได้แต่ค่ะเรื่องอะไรบ้าง
คือสิข้ามจะได้บ่บัดนี้เดี๋ยวก่อนนี่พี่น้องท่อที่เฮาท่อเฮาสิต่อน้ำประปามาเนาะเฮามาอัปเดตห้องน้ำเลยมื้อนี้ใส่ประตูละ
ใส่เบ็ดพร้อมบ่ฮะ
เออข้อยมาแต่ใส่เบ็ดปลอมโอ้
ไว้
แล้วแล้วยังแต่ทาสีเฮาสิทาเองนี่ทางนี้
ตำรถไทยเดี๋ยว
หน้าจอนี่สิแล้วแล้วบัดนี้
ที่หลังดูยังดู ข้อวิทย์ข้อวิทย์มึงจักว่าข้อวิทย์
เดี๋ยวข้อวีดน้ำเจ้าเอามาอัป <laughs> อัปเดตสถานการณ์โรงเรียนด้วยเนาะพี่น้องน่าจะตอนแล้วพุ่นแหละเฮาสิมาถ่ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องถ่ายโรงเรียนแล้วเฮาก็สิไปทาสีเฮาสิอาสาสมัครทาเองข้อยนี่แหละ <laughs> อาสาสมัครมาทาเองสิไปซื้อสี
ใช่สิยัง
เอ่อเอาสีหยังดีเนาะ
โรงเรียนอยู่โรงเรียนขอเขาทาแต่สีขาวเลย
เดี๋ยวให้ เอฟซี F ให้ เอฟ ซี โหวตตอนเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องว่าสิเอาสีหยังสิมีสีให้เลือกเนาะให้
ทาสีขาว
เอฟ ซี มักสีใดน่าจะให้มันอ่ามันคือกันกับกระโดเนาะพี่น้องกระโดหรือว่ากระเบื้องปูข้างล่างเฮาก็สิอันนี้พี่น้องเบิ่งผู้ทางเฮากลับเป็นแม่น้ำเซโดนเด้อพี่น้องบ่แม่นหนองคลองบึงดอกทางนี้เป็นแม่น้ำเซยาวเหยียดตลอดแต่เหนือถึงใต้โอ้
ไม่หัว
อ่ะถือถือเบิ่งเอาเมื่อขวาตัวนี้มันเหลือกุ้งมันสิเน่า แม่น้ำเซโดน ต้นกำเนิดมาแต่เมืองคงเซโดนพู้นแหละ แต่ว่าข้อยก็บ่รู้อ่า ประวัติศาสตร์มันดอก <laughs> ยาวเหยียดไปพู้นฮอดเมืองปากเซพู้นพี่น้อง
เออ มาขี่หน้าเอา
อ่าพี่น้องสำหรับมื้อนี้เราก็สิขอตัวอำลาพาจากไปเด้อพี่น้อง เจอกันมื้อหน้าเด้อ มื้ออื่นสิไปยามเนาะพี่น้องว่ามันสิได้อยู่บ่กับอ่าไปยามผู้เดียว <laughs> ลืมไปว่าสิไปยามกับบ๊อบบี้ใช่ได้บ๊อบบี้ฮะ
อาเบียกเออ
<laughs> ไปขอตัวอำลาพาจากเด้อพี่น้องฝากกด
กดติดตาม
กดไลค์กดติด
กดแชร์
โอ้ยกูจะว่าไว้ฝากกดมึงก็ว่าไลค์กดติดมึงก็ตามฝากกดแชร์เออฝากกดละเออฝากกด
กด ไลค์
ติด
ติดตาม
แล้วก็
กดแชร์
รัวๆเด้อพี่น้อง <laughs> บ๊ายบายเจอกันมื้อหน้าเด้อ